แผงมอฟัสผม2แผงเหมือนเดิมนะ2แผงคือเก่าผมนี่แหละนะครับไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเลย เริ่ม boost ขึ้นแล้วครับผม เมื่อกี้ 4.3 นะครับเริ่ม boost ขึ้นไป 4.5 แล้วครับผม นี่ครับ boost ขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะ นะครับผมสวัสดีครับผมตาหนุ่มมาอีกแล้วนะครับผมกับ อีกหนึ่งคลิปนะครับกับตัวSINE นะครับบวกกับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ Modify Sine Wave นะครับกับแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ คราวนี้นะครับคลิปที่แล้วนะผมต่อแบบอนุกรมนะครับผม ปรากฏว่า พวกแอมมันไม่ขึ้นนะครับแอมไม่ขึ้นนะโวลต์ขึ้นอยู่นะครับโวลต์ขึ้น โวลต์ก็มาเยอะเลยนะครับ แต่แอมไม่ขึ้นนะรอบที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวมารอบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะ รอบนี้นะครับผมจะต่อแบบ ขนานนะนี่นะครับ แผงมอฟัสผม2แผงเหมือนเดิมนะ2แผงคือเก่าผมนี่แหละนะครับไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเลย ก็ตอนนี้ก็ประมาณสัก บ่ายโมงกว่าแล้วนะครับจะบ่ายสองแล้วนะอีก10นาทีบ่ายสองนะครับผมก็แดดก็ประมาณนี้นะครับมีใบมงใบไม้มีใบกล้วยบังนะครับต่อแบบ ขนานนะครับผมวันนี้ต่อแบบขนานนะ นี่นะครับผมต่อแบบขนานนะ นี่นะครับ เนาะ ก็คือต่อขนานก็คือ นะครับ แรงดันเท่าเดิมนะครับแต่แอมเพิ่มนะ นะครับมานี่ก็ปึ๊ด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 ตามสายไฟมานี่นะครับก็มาเข้า ตัวเบรกเกอร์เหมือนเดิมครับเบรกเกอร์แล้วก็เข้าตัว charger นะครับ charger แล้วก็มาที่ แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ผ่านจากแบตนะครับมาตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ นะครับวันนี้นะครับผมจะต่อโหลดพัดลมแล้วกันนะเป็นพัดลมนะอาจจะมีเสียงหอนหน่อยนะครับ เป็นพัดลมตัวนี้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะ boost กระแสไหมนะครับตอนนี้ก็คือแอมมันอยู่ที่ 4.48 นะครับแอมชาร์จลงแบตนะตอนนี้เดี๋ยวผมปิดอินเวอร์เตอร์ก่อนนะ นะครับผมปิดอินเวอร์เตอร์แล้วนะไม่ได้ยินเสียงพัดลมแล้วนะครับผม ตอนนี้คือแอมที่มันชาร์จลง แอมที่มาจากแผงนะครับ 4.41 นะครับอันนี้น่าจะ boost ขึ้นนะครับผมนะ boost ชาร์จกับ boost ชาร์จตัว แบตเตอรี่นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า โวลต์มาจากแผงนะครับ 64.8 โวลต์นะครับผมอันนี้นะ ก็คือใช้มิเตอร์วัดนะมันเดี๋ยวนะเดี๋ยวผม ลองใช้มิเตอร์วัดดูนะครับผม ตัวนี้นะ มาจากแผงก็คือผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะครับผม เดี๋ยวจะทุลักทุเลหน่อยนะคนเดียววัดนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมสับเบรกเกอร์ลงก่อน นะครับโวลต์มาจากแผงนะ จะเท่าไหร่นะครับผม โวลต์มาจากแผงนะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวมาดูกันครับโวลต์มาจากแผงนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม84โวลต์นะนี่นะครับ 84.1 นะครับอันนี้คือโวลต์มาจากแผงนะครับ2แผงนะครับต่อแบบขนานนะครับก็จะได้ประมาณแค่นี้นะครับโวลต์นะ2แผงนะครับ ขนานนะครับ เดี๋ยวมาเปิดจับเบรกเกอร์เลยครับ ไปเร็วๆกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่นะ โวลต์มาจากแผงนะครับตกลงมาแล้วนะครับ เหลืออยู่ 62.6 นะครับ นี่นะครับ 82.6 นะ ดูแอมครับแอม 4.35 แอมนะครับชาร์จลงแบตนะครับผม เดี๋ยวคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัวอินเวอร์เตอร์นะ พัดลมทำงานนะครับพัดลมทำงานนะครับผม นี่นะครับตอนนี้คือ กระแสอยู่ที่ 4.37 แอมป์นะครับผมประมาณนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดพัดลมตัวนี้นะ ลองดูนะครับว่ามันจะ boost กระแสช่วยไหมนะครับตอนนี้มันกินอยู่ประมาณ 4.38 แอมป์นะครับผมเปิดพัดลมครับเบอร์ 3 เลย ผมเปิดเบอร์ 3 นะอาจจะมีเสียงหอนหน่อยนะครับผม นี่ครับเริ่ม boost ขึ้นแล้วครับผม เมื่อกี้ 4.3 นะครับเริ่ม boost ขึ้นไป 4.5 แล้วครับผม นี่ครับ boost ขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่นะครับประมาณนี้นะ 4.5 4.6 นี่ครับนี่นะครับ boost ขึ้นแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ 4.3 นะครับ ก็ boost ช่วยอยู่นะครับตัวนี้ boost ช่วยนะ นี่ครับ 4.61 แล้วนะครับ boost ขึ้นเรื่อยๆนะ ตัวนี้อันนี้คือพัดลมนะครับพัดลมผมนะ16 นิ้วนะครับผม16 นิ้วนะเปิดเบอร์ 3 เลยนะครับเย็นเลยนะครับผม เนาะ นี่นะครับ 4.62 4.59 นะครับ ผ่านอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับผม นี่นะ โดยต่อจากแบตนะครับตัวนี้ก็คือ boost กระแสช่วยจริงๆนะครับตัวนี้นะ ต่างจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมต่อแบบ อนุกรมนะครับ แอมไม่ขึ้นนะครับอนุกรมเนี่ยต่ออนุกรมนี่แอมไม่ขึ้นนะแต่โวลต์มาเต็มเลยนะครับผม เนาะ คราวนี้นะครับต่อแบบขนานนะ แอมขึ้นนะครับโวลต์รู้สึกจะน้อยนะ นี่นะครับผม นี่นะครับ นะครับก็ boost ช่วยอยู่นะครับผม เปิดพัดลมเบอร์3นะครับ <laughs> นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะต่ออีกอย่างหนึ่งให้ดูแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะต่อ ตัวเป่าลมตัวนี้นะครับ800 วัตต์ตัวนี้นะดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมนะนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวจะต่อตัวนี้นะครับตัวเป่าลมตัวนี้นะเป่าลมร้อนตัวนี้นะครับผมตัว800 วัตต์นะกินกระแสกินวัตต์อยู่ที่800 วัตต์นะครับผมเนาะกับตัวนี้นะครับผมรอบที่แล้วนะต่อแบบ อนุกรมนะครับมันสามารถรันได้นะ เป่าได้นะครับผมรอบนี้เดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะรันได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมกดเลยนะครับ นี่นะครับ <laughs> ไม่ติดนะครับผมไฟแดงขึ้นนะครับนี่ครับ ไฟแดงที่อินเวอร์เตอร์ขึ้นนะครับเหมือนกำลังมันไม่พอนะครับผม นี่ครับ ตัว SRNE ก็ boost ช่วยอยู่นะครับผมยังไงมันก็ไม่ติดนะตัวนี้นะครับผม กำลังไม่น่าพอนะครับผมถ้าต่อแบบ อนุกรมใช้งานได้ปกตินะครับผมเนาะแต่ถ้าต่อแบบขนานนะครับตัวสีแดงขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับไม่มีกำลังนะครับผมเนาะ ก็สรุปนะครับตัวนี้นะครับตัวเป่าลมร้อนนะครับวัตต์อาจจะสูงเกินไปนะครับผมตัวนี้มันก็ใช้ไม่ได้นะครับผมเนาะ นะครับไม่เหมือนกับคลิปที่แล้วนะ ต่อแบบอนุกรมนะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้นะแรงเลยนะครับผม เนาะแต่มันจะดึงแบตมาเยอะเลยนะครับ เนาะแบตตกไปเยอะเลยนะครับ แต่ต่อแบบตัวนี้ต่อแบบ ขนานนะครับผมแอมก็ขึ้นปกตินะมาเยอะเลยนะครับมา4แอมเลยนะครับผม นี่นะครับ 4.1 4.2 4.0 เลยนะครับตัวนี้คือผมเปิดตัวอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับมันก็เลย boost กระแสช่วยนะครับ เดี๋ยวผมปิดนะครับปิดอินเวอร์เตอร์นะ นะครับนะแอมก็ตกนะครับนี่เห็นไหม 3.61 นะครับเมื่อกี้ ล่อไป4แอมป์กว่านะครับผมเนาะ ก็ตัวนี้นะครับก็เป็น SRNE แท้ตัวนี้นะครับสามารถ boost กระแสช่วย ได้เยอะเลยนะครับผมพอดีว่าอินเวอร์เตอร์ผมมันแค่1,000 วัตต์นะครับมันก็เลย ใช้กับตัวเป่าลมไม่ได้นะครับผมเนาะ นะครับมันอาจจะวัตต์มันอาจจะต่ำไปนะครับผมวัตต์มันอาจจะต่ำไปนะตัวนี้นะครับ ตัวเป่าลมผมอาจจะสูงเกินไปนะครับผมเนาะ ก็สรุปนะครับคลิปนี้ก็ นะครับแอมขึ้นนะแอมขึ้นทุกอย่างนะครับพัดลมใช้ได้นะครับผมแต่ตัวเป่าลมร้อนผมนะครับใช้ไม่ได้นะครับผมก็ boost กระแสก็ boost ดีนะตัวนี้ ก็โอเคเลยนะครับ boost กระแสดีนะครับผม โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ